สู่ทศวรรษใหม่แห่งรอยยิ้ม โตโยต้าขับเคลื่อนความสุข
ไปค่ะคุณลุง อ๋ออันนี้เครื่องที่เราจะมาคัดแยก
ครับอันนั้นเครื่องคัดข้าวฮะ
อ๋อและอันนี้
อันนี้ ผลิตภัณฑ์ข้าวที่เราทำไร้สาร อันนี้ข้าว
หลังจากปลูกในแปลงเรียบร้อย
ครับ หลังจากปลูกแล้วเราก็ เก็บไว้แปรรูปขายเอง
อ๋อสีเอง
สีเอง
แล้วก็มาบรรจุถุงขาย
บรรจุถุงเอง
คุณลุงคะแล้วนี่เป็นอะไรบ้างข้าวอะไรบ้างคะ
อันนี้ เป็นข้าวหอมประจำจังหวัด แล้วเราก็เอามาแปรรูปเป็นข้าวกล้อง ขาย ถุงละ60 บาท มาแปรรูป ก็ขายได้เกณฑ์ละ 36,000
อุ้ยนี่ไม่ต้องเข้าโครงการรับจำนำเลยนะ
ก็ไม่ต้องจำนำเราก็ไม่ต้องประกันนะใครนะประกันเอาเองทำเอาเอง
ไม่ต้องประกันราคาด้วย ลุงทองเหมาะประกันเอง ได้ดีกว่าเดิมอีก
ครับได้ก็พอได้ฮะ พอได้กินได้ใช้ไปแล้วก็ พอได้สร้างโน่นสร้างนี่ไป
อ๋อ
ครับ
ก็คือพอปลูกจากที่เราเห็นในแปลงเมื่อกี้แปลงนิดเดียวเองนะแปลงจริงๆของลุงอ่ะกี่ไร่นะคะ
ใช่ ครับครับครับ แปลงจริงใหญ่ฮะแปลงจริงใหญ่
ใหญ่ ก็คือพอปลูกกินในครัวเรือนแล้วก็พอจำหน่ายด้วย
ครับ ประมาณ40-70 ไร่อะไรอย่างเงี้ยมีแปลงใหญ่มี
เสร็จแล้วก็มาสีมาบรรจุถุงขาย
ครับ สีบรรจุถุงขาย ถ้าปีหนึ่งถ้าเราขายได้อย่างนี้ได้สัก10 เกวียนนะ
อ่า
ก็ได้ตั้งห
โอ้โหสบายเลยแล้วใครว่าชาวนาจน
ลายแสนนะ ครับ ก็ชาวนาก็ทำนาปังก็มีแต่สั่งกับหนี้อ่ะทำนาปีก็มีแต่หนี้กับสั่งนั่นแหละ
<laughs> อ่า อ๋อ
ก็เขาว่าชาวนาจน
ต้องหันมา ถึงต้องหันมาพึ่งตัวเองให้เยอะ
ครับต้องพึ่งตนเองทำตามแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง
ลดการใช้สารเคมีด้วย
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อันนี้
ทำกินก่อน
ค่ะ
ให้เหลือกินแล้วก็เอามาวางขายอย่างเงี้ย อันนี้มันเหลือกินแล้ว
เพราะ อ๋อนี่วางขายนี่แต่มันถ้าเศรษฐกิจพอเพียงมันต้องกว้างกว่านั้นอีกนิดนึงก็คือเป็นเครือข่ายด้วย
ต้องกว้าง ครับ
ของคนลุงมีบ้างไหม
ก็ คนที่เป็นเครือข่ายผมก็ไปทำแบบผมเนี่ยก็ขายอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
ก็ขยายไป เป็นศูนย์เป็น แต่ละจังหวัดแต่ละตำบลไป
อ๋อค่ะคุณลุงคะแล้วคุณลุงสีข้าวเองมีเหมือนมีโรงสีย่อยๆของตัวเองี
ครับ ม โรงสีเล็กโรงสีใหญ่มีเสร็จเลย
แล้ว
โรงสีเล็กๆก็มี
ทีนี้เนี่ยมี ชาวนาจากตรงอื่นๆเขาเอาข้าวมาสีที่ลุงด้วยป่ะ
เขาเอาข้าวมาให้สีกินมี
อ่า
เป็นข้าวเขาทำเองฮะ
ค่ะ
อย่างกับข้าวหอมมะลิหรือข้าวหอมปทุม
อ่า
ที่เขาทำกินเอง
ค่ะ
ได้ไม่ต้องซื้อ ถ้าขายไปก็15,000แล้วไปซื้อข้าวสารเกละ20,000
อืม
กว่ากิน
อันนั้นไม่คุ้มอย่างยิ่งไหนๆเรามีพื้นที่อยู่แล้วก็คือทำพอกินก่อนเหลือแล้วค่อยขาย
ครับ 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 ทำให้พอกินก่อนเหลือแล้วค่อยขาย
อ๋อนี่ก็เลยเป็นผลผลิตส่วนหนึ่ง
นะฮะ ครับ
ที่คุณลุงนำมาวางขาย
ครับ
สำหรับคนที่มาชมมาดูงานทั้งหลาย
ครับ ครับครับ ครับ
อ่า
แล้วก็มียี่ห้อติดมีอะไรติดบอกไปด้วยว่าอยู่ที่ไหนที่ไหน
ของลุงนี่มีชื่อหรือยังคะว่าเป็นข้าวพันธุ์อะไร
มีฮะอย่างก็ไอ้นี่ข้าวเจ้าหอมดำไอ้นี่ข้าวกล้องหอมปทุม
ข้าวกล้องหอมปทุมและข้าวทองเหมาะล่ะคะ
อย่างถ้าออกทีเนี้ย จะออกเป็นข้าว TM 1 TM 0 TM 1 TM 2
ก็คือทองเหมาะศูนย์ทองเหมาะหนึ่ง
ครับทองเหมาะครับครับ
ข้าวที่ลุงคัดแยกสายพันธุ์เองแล้วก็มาปลูกมาวิจัย
ครับ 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 ครับมาปลูกมาวิจัยเอง
อ๋อ
แล้วก็จะทำให้ นิ่มหอมอร่อยแล้วเวลาเราสีเนี่ย
อืม ค่ะ
เราไม่สีเป็นข้าวขาวเราจะขายเป็นข้าวกล้องแต่ว่าข้าวกล้องเรานี่จะกินเหมือนข้าวสาร
ค่ะ อื
เรามีวิธีสี
ม ค่ะก็คือเปลือกของข้าวยังอยู่
ครับ
ประโยชน์ของข้าวก็ยังอยู่ครบถ้วน
ยังอยู่ครบเลยลำแรมอยู่ครบกินอร่อยมาก
อ๋อ เดี๋ยวต้องจัดการลองต้องเป็นทองเหมาะศูนย์ทองเหมาะหนึ่งอีกนานไหมคุณลุง
ครับ <laughs> คงไม่นานละ
บอกหนูหน่อยสิเดี๋ยว
คงไม่นาน
<laughs> หนูจะได้มาติดตาม
แล้วถ้าไม่งั้นก็ ดูทางอะไรล่ะ อินเทอร์เน็ตก็ได้
อ๋อ
tmfarmer.com
อ๋อ tmfarmer.com เข้าไปดูติดตามความเคลื่อนไหวของคุณลุงทองเหมาะได้กับผลผลิตของคุณลุง
ครับ ครับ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  ครับครับ
เครือข่ายที่มาอยู่กับคุณลุงเนี่ยที่รู้จักที่มาเรียนรู้มีเยอะแค่ไหน
ผมเยอะมากเลยเป็นศูนย์แบบเนี้ย
ค่ะ
ที่หนองกระดนมนมีศูนย์หนึ่ง
อืม
อำเภอ หนองยะไซ
อืม
อำเภออู่ทองมีศูนย์หนึ่ง
อ่า
ของคุณฉลวยเชิดฉาน
อ๋อ อ่ะ
อำเภอ ปากท่อมีศูนย์หนึ่ง
ค่ะ
แล้วอำเภอบ้านโป่งมีศูนย์หนึ่ง
อุ้ยนี่ก็ไปข้ามจังหวัดแล้วนะคะคุณลุง
ข้ามจังหวัดลพบุรีก็มีฮะ
อ่า
แล้วก็ จังหวัดเพชรบุรีมีศูนย์บ้านแหลม
อืมก็เรียกว่าในพื้นที่ที่มีปลูกข้าว
ครับที่มีปลูกข้าว
เราก็มาเป็นเครือข่ายกัน
เป็นเครือข่ายแล้วก็ได้ไปเปิดสอนเกษตรกร
อืมแล้วก็
อินทรีย์ชีวภาพ
อินทรีย์ชีวภาพก็จะได้ถึงเวลาที่เกษตรกรชาวนาจะได้ยืนได้ด้วยลำแข้งแล้วก็มีเหลือมีพอมีกิน
ครับ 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 ครับ
แล้วก็มีเก็บด้วย
ครับ
เดี๋ยวคุณลุงนี่ดูคัดแยกพันธุ์ข้าวเดี๋ยวคุณลุงต้องคุยกับหนูละเรื่องของ
เออ
คนที่มาเรียนรู้มาดูงานที่นี่
ครับ
ว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับ
นะคะ
ถามว่าดีไหมดีนะมันดีนะครับแต่ว่าเพียงแต่ว่าผู้ที่แวะเวียนเข้ามาเนี่ย สามารถเก็บเอาไปใช้ได้มากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องที่ศูนย์นี้สอนเนี่ย มันมีแต่เรื่องที่ได้ประโยชน์ทั้งนั้น นะครับเพียงแต่ว่าคนที่แวะเวียนเข้ามา เก็บได้มากได้น้อยอย่างเช่นในเรื่องเกษตรอินทรีย์นะครับเอาไปใช้เนี่ยมันได้ประโยชน์แน่นอนทั้งในเรื่องสุขภาพ ทั้งในเรื่องการลดต้นทุนทั้งในเรื่อง ผลตอบแทนที่ได้นะครับ
คุณลุงคะ
ครับ
อีกสถานะหนึ่งของคุณลุงจากชาวนาก็เป็นคุณครูด้วยใช่ไหมคะ
ครับครับ
อันนี้เหมือนห้องเรียน
ครับ
ของสถาบันเรียนรู้เกษตรอินทรีย์ชีวภาพ
ครับ
หนูพูดถูกไหม
ถูกแล้วฮะ
<laughs> ถูกแล้วเนาะ คุณลุงมาเป็นตรงนี้ได้ยังไง
ที่ผมเป็นสถาบันการเรียนรู้เกษตรอินทรีย์ชีวภาพเนี่ย เมื่อปี 48 เนี่ยผมได้เป็น ครูภูมิปัญญาไทยของสภาการศึกษากระทรวงศึกษาธิการ
อืมค่ะ
เขาจึงเรียกผมครู
ครู
เพราะผมเป็นครูภูมิปัญญาไทย
ค่ะ
ครูภูมิปัญญาไทยเนี่ย ต้องรอบรู้ต้องรู้อะไรหลายเรื่องหลายราว
ค่ะ
แล้วก็สามารถสอนคนอื่นได้
ค่ะ
เนี่ยก็ผมจึงได้เป็นครู แต่ความรู้ผมไม่ถึงที่จะต้องเป็นครูหรอกแต่ว่าประสบการณ์ผมดีมาก
จริงๆหนูว่ามากกว่าเรียนในมหาวิทยาลัย
ผม ครับ
นะคุณลุงก็นำเรื่องของเทคโนโลยี
ผม ครับ
เรื่องของการคัดแยกสายพันธุ์ข้าวเรื่องของการลงมือปฏิบัติล้วนๆเลยมาสอนเขาใช่ไหม
ครับผมลงมือปฏิบัติล้วนๆเลยอย่างกับผม
อืม
ปลูกข้าวเนี่ยผมทำด้วยตัวเอง
ค่ะ
คัดพันธุ์ข้าวก็ทำด้วยตัวเอง
อืม
แล้ว นี่คือ ท้องนา ทำปุ๋ยผมก็ทำด้วยตัวเอง
ค่ะ
แล้วก็ทำสารไล่แมลงผมก็ทำด้วยตัวเอง
โอ้เรียกว่าคุณลุงนี่ทำอะไรนี่ต้องรู้ตั้งแต่ขั้นตอนแรกยันจบเลย
นะ ครับ ต้องรู้ตั้งแต่ขั้นตอนแรกยันจบถ้าเราไม่รู้ตั้งแต่ขั้นตอนแรกทีแรกผมก็คิดว่าผมทำผมก็ไม่รู้อะไรแต่พอทำไปแล้ว
ค่ะ
อันนั้นแหละมัน สมกับที่ผมได้เป็นครูภูมิปัญญาไทยของสภาการศึกษา
อืม
กระทรวงศึกษาธิการ
แหม
แล้วพอมาเมื่อปี 49 ผม
ค่ะ
ทำนาเยอะทำนาทำไร่ทำสวนผมก็ไม่รู้ว่าผมจะได้
อ่า
เป็นเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติ
ค่ะ
สาขาทำนา
โอ้
ผมก็รู้เรื่องทำนาเยอะ
ค่ะ
ทำนาทำปุ๋ยลดต้นทุนการผลิตเพิ่มผลผลิต
อืม ค่ะ
ผมก็ทำได้ แล้วผมก็ได้รับรางวัลใบประกาศอะไรเต็มตู้มาเลยท่านไปเลือกดูเอาเลยได้เยอะแยะมาเลย
อ่า เยอะเลยทีเดียวแต่สำคัญเลยว่าพอเป็นครู แล้วการลงมือปฏิบัติของคุณลุงเนี่ยนำมาสอนเขาได้เขาเชื่อถือกันทั้งประเทศมาดูงานกันมากมาย
ครับ
เยอะขนาดไหนคุณลุง
เยอะมากเลยฮะ นี่บางครั้งต้องปฏิเสธไม่รับเพราะมาชนกันวันหนึ่ง2 ราย3 ราย
อ๋อ
ต้องปฏิเสธ
รายหนึ่งของลุงที่มาเนี่ยไม่ใช่แค่คนสองคนนะ
ไม่ใช่ 2 คน
เป็นคณะใหญ่ๆเลย
อย่างกับ เมื่อวานซืนเนี้ยเมื่อวานเนี้ย100
ค่ะ
กว่าคนแล้วก็ อีก เดือนหน้าเนี่ยมาวันละ200 200 2วัน 400 คน
อืม อ่า
แล้วก็ เนี่ยมันเป็นความรู้อันหนึ่งที่ เกษตรกรเขาไม่รู้กัน
ค่ะ
เช่นทำจุลินทรีย์คัดพันธุ์ข้าว
อ่า
แล้วก็เช่นทำฮอร์โมนต่างๆแล้วก็อย่างกะที่ผมเขียนไว้ว่าทำ
ค่ะ
เพื่อไม่ต้องทำ
อ๋อก็คือข้อความหลังเวทีของคุณครูทองเหมาะ
ครับ ครับ
ทำเพื่อไม่ต้องทำขยายความให้หนู
ทำเพื่อไม่ต้องทำขยายความว่า
นิดนึง
ถ้าเราทำ นาทำไร่ทำสวนใช้ปุ๋ยเคมี
อ่า
คุณทำเพื่อต้องทำถ้าทำแบบที่ผมสอนเนี่ยทำเพื่อไม่ต้องทำถ้าเราใช้สารเคมี
ค่ะ อืม
ถึงปีถึงหน้าถึงวันเวลาต้องเอามาใส่
อ่า
แล้วถ้าทำแบบผมเนี่ยดินดีน้ำดีอากาศดีทำด้วยอินทรีย์ชีวภาพถ้าดินดีน้ำดี
ค่ะ
พื้นผิวดินดีหมดคุณเอาอะไรไปปลูกเฉยๆก็ได้กิน เขาเรียกว่าทำเพื่อไม่ต้องทำ
อ๋อ คุณลุงคะนักเรียนของคุณลุงเนี่ยมาไกลที่สุดจากจังหวัดไหน
มาไกลที่สุดก็คือเมืองจีนครับ
โอ้ นอกประเทศเลยนะ
สหรัฐอเมริกาครับ
โอ้
แล้วก็มาจากภูฏานครับ
ค่ะ
มาจากเวียดนามครับมาจากลาวครับ
ค่ะ
มาจากเขมรครับ
โอ้อย่าถามแค่ว่าจังหวัดไหนไปทั่วโลกเลยทีเดียว
เมืองไทย แทบทุกจังหวัดก็ว่าได้
เออ
ปากใต้ก็มาเรียนเรื่องสวนยางกับผมสวน
อ้าวลุงมีรู้เรื่องสวนยางด้วย
ผมสอนเรื่องสวนยางได้ครับ
ค่ะ
ครับ
อ๋อลุงสอนอะไรเขาบ้าง
สวนยาง
ที่เขามาเนี่ยทั้งหมดเลยอะแล้วแต่ว่ามาเรียนอะไรเนี่ย
ก็ตามแต่เขาจะมาถามหรือเขาเจาะจงมาเรียนเรื่องจุลินทรีย์ก็สอนเรื่องจุลินทรีย์ถ้ามาเรื่องข้าวก็สอนเรื่องข้าว
ค่ะ อืม ค่ะหรือเรื่องยางก็สอนยาง
เรา เรื่องยางก็สอนเรื่องยางเรื่องทำอ้อยก็สอนเรื่องทำอ้อย
คุณลุงคะนักเรียนของคุณลุงเนี่ยมาเรียนแล้วเอากลับไปทำได้ผลไหม
โดยมากที่ ดูแล้วเท่าที่เขาโทรศัพท์มาวันหนึ่ง9 ราย 10 รายเนี่ยเอาไปทำทั้งนั้นแหละ แต่โดยมากอยู่ต่างจังหวัดหมด
ค่ะ
ถ้าคนจังหวัดสุพรรณบุรีนี่น้อยที่สุดในโลก
อืม อ๋อทำไมล่ะคะ
คนสุพรรณเขารวยครับ
อา
เขาไม่ค่อยทำหรอก
<chuckles>
คนต่างจังหวัดทั้งนั้นเลย
อื
ทำเยอะ
มค่ะเห็นแล้วในการสอนเนี่ยนะคะคุณลุงเห็นคุณลุงบอกว่าเรื่องของการงดใช้สารเคมีเนี่ยก็เลยแบบ ร้าน ขายยาศัตรูพืชเขาก็ไม่ชอบไม่อะไร
เพราะว่าที่ผม
อันนี้มีส่วนด้วยไหม
มีส่วนฮะเพราะว่าที่ผมสอนเข้าไปเนี่ยผม สอนไม่ให้ใช้สารเคมีเลย
เออ
แล้วมีของทดแทนให้ทำด้วยแล้วให้ไปทำเอง ทำได้ง่ายๆเลย
ค่ะ
อย่างกับจุลินทรีย์ก็ทำได้
ลุงสอนผสมให้ดูเลย
ทำเลยฮะขาวให้ดูเลย แล้วให้ไปขยายให้ใหญ่
เออ
แล้วก็ให้ท
อืม
ำใช้ได้โดยมาก ใช้ประมงปศุสัตว์สิ่งแวดล้อมใช้ได้หมดเลย
ค่ะ
อย่างกับคนที่ เลี้ยงกุ้งอยู่แถวพระประแดงเลี้ยงหอย
อา ค่ะ
แล้วก็เลี้ยงหอยอยู่แถวเพชรบุรี
อืม
หอยแครงตาย เขาแก้ไขไม่ได้เขามาหาผมแก้ไขได้ครับ
ฮะ
แก้ไขได้ครับ
ทำประมงก็มาคุยกับคุณลุงได้
ครับประมงปศุสัตว์เลี้ยงได้หมดเลี้ยงวัวนมก็ได้ฮะ
ได้หมด อ๋อ
ผมเคยเรียนจากต่างประเทศมา
ค่ะ
แล้วผมก็ อยู่ฟาร์มต่างประเทศนะแล้วสามารถสอนคนไทยทำได้
ค่ะ
เลี้ยงหอยนี่พนันได้เลย
อืม
ได้ดี
<chuckles> ค่ะ
เลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งกุลาดำไม่ต้องให้อาหารกิน
ค่ะ
คนที่พระประแดง เขามีวังกุ้งอยู่40 ไร่ทำแล้วเจ๊งอ่ะ เขามาอยู่กับผมเนี่ยคืนหนึ่งผมสอนให้เขาทำไป อีก3 เดือนเขาเอาหอยมาเป็นกระสอบเลยกุ้งมาเป็นกระสอบเลยเอามาให้
อ๋อ <laughs> นี่คือผลผลิตจากลุง
ผลผลิต <laughs> ครับ
ที่มีการสอนโอ้ไม่แปลกใจเลยเมื่อกี้หนูเดินดูเฉพาะแค่บริเวณรอบบ้านนี่มีหมดเลยนะทั้งกบ ไก่ เป็ดหมู
หมูครับมีครบ
เลี้ยงไว้หมดเลย
เนี่ยฮะ
อืมก็นี่ก็เลยเป็นสิ่งที่ลงมือทำจริง
ทำจริงฮะ
แล้วสุดท้ายก็เอาประสบการณ์จริงของคุณลุงเนี่ย
ครับ
มาสอนเขา
ครับ
กลายเป็นคุณครูทองเหมาะเลย
แล้ว โดยเฉพาะแล้ว เมื่อปี50เขาให้ผมเป็นปราชญ์ชาวบ้าน
อืม
เป็นปราชญ์ชาวบ้าน ผมก็ เป็นปราชญ์นี้ผมไม่ชอบเท่าไหร่
ทำไมอะคะ
ถ้าผมสอนชาวบ้าน เกษตรกรไม่รู้เรื่องเขาก็เรียกผมไอ้เปรตสอนนะสิ <laughs> ไม่ใช่ปราชญ์ละเปรต
<laughs> แต่ดูจากผลผลิตที่คุณลุงบอกว่านักเรียนคนที่มาเรียนรู้เรียนงานกับลุงโทรศัพท์มาคุย
ครับ
มีผลผลิตมาฝากแสดงว่าปราชญ์ของแท้แล้วล่ะค่ะ
เนี่ยฮะ มัน ยังกับ สวนยางเนี่ยโดยมากพวกใต้ขาย ที่ใต้เราไปซื้อภาคอีสานปลูก
อืม
เขาก็มาเรียนที่เนี่ยก่อนเยอะ
ค่ะ
เพราะว่าดินใต้กับอีสานไม่เหมือนกัน
อืม
มันจะปลูกยางได้ ต้องมีวิธีทำเพราะดินใต้มัน
ค่ะ
เพราะใต้มันอย่างนี้อย่างนี้ ดินอีสานมันเรียบอย่างนี้
อ่า ค่ะ
ต่างกัน
เอาละค่ะเดี๋ยวต้องให้คุณลุงไปเป็นคุณครูซะแล้ว
ครับ
นะคะเดี๋ยวนักเรียนก็จะมาเรียนกัน
ครับ
คุณลุงคะตั้งแต่ที่ทำไร่ทำนาเป็นเกษตรกรเต็มตัวมาจนกระทั่งมาเป็นคุณครูสอนคนนู้นคนนี้ให้เขาไปยังชีพอยู่ได้เนี่ยอยากให้คุณลุงพูดถึงความภาคภูมิใจตรงนี้หน่อยกับการทำตรงนี้ค่ะ
ผมภาคภูมิใจมากครับ เท่าที่ ผมได้ เปิด สอนเกษตรกรและ เป็น ครูภูมิปัญญาไทยโดยที่ไม่ได้รู้ตัวว่าจะต้องเป็น แล้วก็จะได้เป็นคนสอนเกษตรกรโดยที่ไม่รู้ตัว
ค่ะ แล้วคุณลุงคิดหวังว่าจะต้องได้รางวัลมากมายไหม
ผมไม่เคยคิดเลยฮะได้ก็เอาไม่ได้ก็ไม่เอาบางทีเขาแค่ให้ผมไปรับด้วยซ้ำผมก็ไป
อืม ค่ะ
เขา อย่างที่ผมได้รางวัลผมไม่ได้ขอเขานะครับ
ค่ะ
อย่างผมได้วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตเนี่ยผมไม่ได้ขอมหาวิทยาลัยนะ
ค่ะ
เขาเห็นว่าผม ทำจริงๆแล้วเขาเอาเด็กมาเรียนกับผมผมสอนเขาได้อะ
อืม ค่ะ
ที่จริงผมต้องได้ด็อกเตอร์แล้วแต่ผมความรู้มันต่ำ
ค่ะ
เขาไม่ให้ด็อกเตอร์ผมให้แค่วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์
อืม
เขาพูดภาษาแบบบ้านนอกซื่อสัตย์สุจริตไม่โกงเขาแล้ว เราทำอะไรด้วยความจริงใจและความจริงจังแล้วก็ เราไม่ถือประโยชน์ส่วนตนเป็นหลักถือประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลักเราให้ความรู้กับเขาความรู้นั้นมันก็คืนมาหาเราอีก
คุณผู้ชมคะเราได้ติดตามเรื่องราวดีๆของคุณลุงทองเหมาะกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะจะเห็นได้ว่าสังคมไทยเรามีคนดีอีกจำนวนมากซุกซ่อนอยู่ในมุมเล็กๆของสังคมและหลายท่านนั่งทำงานทุ่มเทแรงกายแรงใจโดยไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนอะไรไม่ได้ใยดีต่อชื่อเสียงเกียรติยศแต่น่าเสียดายค่ะที่สังคมรับรู้เรื่องราวของพวกเขาเหล่านั้นน้อยเกินไป ฉะนั้นรายการแทนคุณแผ่นดินในฐานะของสื่อมวลชนก็จะติดตามขุดคุยนำเสนอเรื่องราวการทำงานของคนดีๆแบบนี้ให้เป็นที่รู้จักกันมากขึ้นค่ะเพื่อให้เห็นถึงแก่นสารสาระสำคัญของการทำความดีและสร้างแรงบันดาลใจให้คนไทยร่วมกันทำดีสืบไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ